สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะนุกมีรถสวยๆมาอัปเดตให้ดูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นรถคันนี้เลยนะคะ Toyota Vigo Champ นะคะ คันนี้ สองจุดห้า ตัว E วี เอ็น Turbo นะคะ เป็นปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นะคะ เป็นโฉมแชมป์สีเทานะคะ ต้องบอกเลยว่า Vigo โฉมแชมป์นะคะ ตอนนี้ลูกค้าหาเยอะมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถมือเดียวสภาพเดิมๆนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็น Smart Cab Prerunner นะคะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ สีเทาสภาพเดิมๆเลย ใครที่สนใจนะคะ สามารถมาดูรถได้เลยนะคะ คันนี้รถสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดรถกันนะคะ คันนี้จะได้ไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ มีอินเตอร์คูลเลอร์ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของโฉมแชมป์เลย แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ สีบางเดิมนะคะแน่นอนนะคะ คันนี้จะเป็นสีเทา แม็กแท้โรงงานนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ แล้วก็ยางเป็นปี สองพันสิบแปด ทั้งสี่เส้นนะคะ เครื่อง วี เอ็น Turbo กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ใครที่เน้นรถแคปนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยอีกหนึ่งคันนะคะ ที่อยากแนะนำ ได้เบาะผ้าจากโรงงานนะคะ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ เกียร์แมนนวล แอร์อนาล็อกนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ได้นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ได้หมด รับสายโทรศัพท์เข้าออกได้นะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน สภาพเดิมๆนะคะ เป็นแคปเปิดได้ ดูตามหัวน็อตนะคะ ไม่เคยโดนไขเลยนะคะ คันนี้สภาพเดิมๆ ใครที่เน้นรถไว้ใช้งานนะคะ ต้องบอกเลยว่า วีโก้แชมป์นะคะ เป็นรถที่ใช้ดีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ไม่จุกจิก นี่สวยมากๆ เป็นตัว E นะคะ โลโก้รถอยู่ครบหมด เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์กันนะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะคะ เครื่อง อ่า ดี โฟร์ ดี นะคะ สภาพรถเดิมๆเลยนะคะ คานหน้าเดิมไม่เคยถูกเปลี่ยนนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนหมดนะคะ หัวน็อตไม่เคยโดนไขนะคะ รถสภาพสวยจริงๆ มีระบบ เอ บี เอส มาครบนะคะ หัวน็อตไม่เคยโดนไขนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลย ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบนะคะ หัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ เดิมๆไม่เคยโดนไข สติกเกอร์มกโรงงานอยู่ครบนะคะ เพจรถอยู่ครบ นี่รอยมาร์กสีจากโรงงานนะคะ อยู่ครบหมด รถสวยมากนะคะ เครื่องเดิมไม่มีเยิ้มนะคะสำหรับคันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ รีบติดต่อหานุกเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ รีบเข้ามาดูรถนะคะ ก่อนที่รถจะติดจองนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Vigo Champ นะคะ สองจุดห้า อี วี เอ็น Turbo โฉมปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นะคะ ราคาเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เลย สนใจยังไงนะคะ รีบโทรเข้ามานะคะ ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีรถสวยๆใหม่ๆนะคะ มาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ